เดือนธันวาคมในไต้หวัน มีหมู่บ้านเกษตรกรรมในเทือกเขา มีการเลี้ยงผึ้งที่นี่ เหยี่ยวผึ้งได้ปรากฏตัวขึ้น นกเหล่านี้มีความยาวประมาณ 60 เซนติเมตร มันบินลงมาที่พื้นดิน ภายในมีตัวอ่อนและดักแด้ ซึ่งได้ถูกกลืนไปทั้งตัว มีนกใหญ่อีกตัวมาถึง มันเป็นเหยี่ยวผึ้งตัวผู้ มีดวงตาสีเข้ม ตาของตัวเมียจะมีสีเหลืองอยู่รอบๆตาดำ ตัวผู้และตัวเมียจะมีดวงตาที่แตกต่างกัน ตัวผู้เริ่มกินรังผึ้ง และยังมีเหยี่ยวผึ้งที่อาศัยอยู่ใกล้ๆอีก ตัวนี้เป็นตัวผู้ แต่สีของมันแตกต่างจากตัวแรก นกเหล่านี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันมีรูปแบบขนนกที่หลากหลายมาก และพวกมันไม่ได้ต่อสู้เพื่ออาหาร ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่หาได้ยากในหมู่นก สิ่งที่ดูเหมือนรังห้อยอยู่ด้านบนของต้นไม้ เพื่อป้องกันการโจมตีจากตัวต่อ เจ้าหน้าที่สวมเสื้อผ้าป้องกัน สำหรับการถ่ายทำต้องใช้โดรน มันเป็นรังต่อความยาว 1 เมตร มันเป็นที่อยู่อาศัยของต่อขาเหลือง รังจะเป็นที่อยู่ของต่อหลายพันตัว พวกมันปกป้องตัวอ่อนและดักแด้ที่อยู่ภายใน พบรังของต่อขาเหลือง4รังด้วยกัน เหยี่ยวผึ้งปรากฏตัวขึ้น มันสำรวจบริเวณใกล้ๆรัง ตัวต่อคอยระวังป้องกัน พวกมันดูเหมือนจะรู้สึกถึงการปรากฏตัวของผู้บุกรุก เหยี่ยวผึ้งบินไปที่รัง ตัวต่อกำลังไล่ตาม ตัวต่อขนาดเล็กขับไล่เหยี่ยวผึ้งขนาดใหญ่ เหยี่ยวผึ้งมาทุกวัน แต่ดูเหมือนมันจะไม่สนใจในการโจมตีรัง ผ่านไป1 เดือนนับตั้งแต่มีการสังเกตการณ์ แต่วันนี้มีบางอย่างที่แตกต่างออกไป มีเหยี่ยวผึ้งประมาณ15ตัวอยู่รอบๆรัง หนึ่งในนั้นเริ่มร้อง ดูเหมือนว่าพวกมันสื่อสารกัน บางทีพวกมันอาจส่งสัญญาณถึงกันและถึงเวลาที่จะเริ่มการโจมตี มันกระโดดลงบนรัง ตัวต่อออกมาเพื่อโจมตี เหยี่ยวผึ้งพยายามจะสลัดมันออก แต่การโจมตีของพวกมันมาแบบไม่หยุดยั้ง และอีกครั้งที่ตัวต่อไล่เหยี่ยวผึ้งออกไป รังต่อขาเหลืองมีขนาดใหญ่มากและมีตัวอ่อนและดักแด้ถึง 10,000 ตัว แต่ทำไมเหยี่ยวผึ้งจึงทนต่อการโจมตีที่รุนแรงเหล่านี้ ใบหน้าของพวกมันถูกปกคลุมไปด้วยขนที่สั้นและทับซ้อนกัน ขนเหล่านี้แข็งมากและปกป้องมันจากการโดนต่อต่อย และส่วนอื่นๆของร่างกายพวกมันก็ยังถูกปกคลุมด้วยขนที่แข็ง เหยี่ยวผึ้งมีการปรับแต่งร่างกายเพื่อป้องกันตัวต่อ มันกลับไปโจมตีอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้มันไม่หนีในทันที และครั้งที่ 3 จะเป็นแผนหรือไม่ มันเริ่มเปิดช่องโหว่ภายในรัง มันกำลังทำลายรัง แต่ต่อไม่โต้ตอบกลับ บางตัวแทบไม่ได้เคลื่อนไหวเลย นี่คือภาพบางส่วนจากเมื่อก่อน ไม่เหมือนตอนนี้ เกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า เหยี่ยวผึ้งเข้าโจมตีที่รัง ในแต่ละครั้งมันจะปล่อยสารเคมีชนิดหนึ่งไว้รอบๆรัง สารตัวนี้ค่อยๆลดพฤติกรรมก้าวร้าวของตัวต่อ แต่อย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ นกกวักตัวเมียได้เปิดรูที่ใหญ่ในรัง เหยี่ยวผึ้งกำลังเตรียมตัวสำหรับการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป ตัวผู้ที่มีสีดำกำลังออกบิน มันเข้ากระทุ้งที่รัง มันเข้าไปที่เป้าหมายและใช้กรงเล็บที่คมของมันเตะเข้าที่รังและขยายรู มันเตะรังซ้ำๆ นี่เป็นเหตุให้ตัวต่อบินออกมา มันกระโดดลงบนรังและเริ่มฉีกรังให้เปิดออก มันหยิบตัวต่อขึ้นแล้วโยนมันออกไป ตัวต่อยังไม่ได้ต่อสู้กลับ บางทีสารเคมีของเหยี่ยวผึ้งนั้นทำงานได้เหมือนกับมายากล นี่คือประมาณ1 เดือนหลังจากที่เหยี่ยวผึ้งเข้าปฏิบัติการกับรังที่ใหญ่รังแรกของพวกมัน พวกมันได้รับชัยชนะในที่สุด ตัวอ่อนเป็นแหล่งพลังงานที่มีคุณค่าสำหรับเหยี่ยวผึ้ง ทั้งสองไม่เพียงแต่จะใช้จะงอยปากของพวกมันเท่านั้น แต่ยังใช้กรงเล็บของพวกมันในการเปิดหลุมด้วย มื้ออาหารที่แสนอร่อยนี้คุ้มค่ากับความพยายามทั้งหมด มีอะไรบางอย่างแปลกๆกับเหยี่ยวผึ้งตัวหนึ่ง มันมีขาที่บาดเจ็บ ใช้ปีกของมันเพื่อสมดุลตัวเองและมองหาตัวอ่อน ส่วนใหญ่เหยี่ยวประเภทอื่นๆจะไม่สามารถอยู่รอดได้ด้วยอาการบาดเจ็บดังกล่าว ในที่สุดรังได้พังลงมา เหยี่ยวผึ้งกำลังออกหารังใหม่ เหยี่ยวผึ้งได้เลือกเหยื่อที่โหดร้ายอย่างตัวต่อ พวกมันได้พัฒนาเป็นสายพันธุ์ที่ไม่เหมือนใคร